สุดๆว่ามันคือความรัก แล้วก็รู้สึกสุดๆว่าจิมมี่กับทอมมี่ทุ่มเท
ค่ะ
สุดชีวิตแล้วอ่ะ
รู้สึกได้เหมือนกันในฐานะคนดู
รู้สึกว่าสุดชีวิตแล้วแล้วเหมือนตอนที่เขาร้องไห้อ่ะณตอนนั้นอ่ะทุกคนก็คิดว่าเป็นสายฟ้าและซนเต็มที่แต่เราคิดว่าตอนนั้นอ่ะมีจิมมี่ทอมมี่หลุดออกมาในสายฟ้าซนด้วย คือเขา
อืม
เขาเอาสองตัวซึ่งเราเคยบอกแล้วว่าทั้งสองตัวไม่ได้ให้ใครเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ภาพตอนนั้นเรารู้สึกว่าตอนที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยคนนั้นเป็นสายฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นซนไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วทอมมี่กับซน collab กันร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไปอยู่ด้วยกันเหมือนจับมือกันอยู่ในนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วจิมมี่ก็ไปอยู่กับ สายฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงจับมือแล้วพุ่งเข้าไปหาอีกตัวละครหนึ่ง
ค่ะ
คือมันเหมือนมันเบนกันเข้ากันไปแล้วอ่ะ
อือหือ
เขาก็เหมือนกันเหมือนปุ๊บ ตัวซน จริงๆเขามีเหตุผลใกล้เคียงกันด้วยแหละ ตัวซนรู้สึกต้องยอมสายฟ้าแล้วนะตอนนั้น
อืม ค่ะ
แล้วจริงๆทอมมี่ ก็ต้องยอมจิมมี่จริงๆเขาคงจะจูบกันในฐานะที่ผู้ชายจูบกับผู้ชายก็แค่จิมมี่คนเดียว
อืม อืมอืมเก็ตเก็ตค่ะ
ทนเหมือนกันแล้วแล้ว จิมมี่ก็รู้สึกว่าต้องสัญญาว่าก็คือต่อไปนี้กูจะไม่ไปจูบผู้ชายคนไหนหรอกเพราะว่ากูจะไม่เล่นอีกแล้วอ่ะ ถ้าจะเป็นเต็มที่กับทอมมี่อ่ะแล้วมันก็อันเดียวกับสายฟ้าที่แบบว่ากูก็จะมีรักเดียวเป็นมึงอ่ะแล้วมันเลยกลายเป็นแบบเหตุผลทั้งสองตัวละครมันโดนควบรวมกันเข้าไปแล้วแบบ
<laughs> อืม
แล้วเข้าไปถึงจุดนั้นได้ เราอะตกใจเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราปล่อยความรู้สึกเท่าที่ตัวเองจะมีออกมาได้อะ พอจังหวะที่มันแบบว่า
ค่ะ
จิมมี่ส่งก่อน ส่งจริงๆเป็นคนส่งอารมณ์ดราม่าก่อน
อือหือ ค่ะ
ทอมมี่รับได้ทอมมี่ปล่อยอารมณ์ดราม่าทั้งที่กลัวอยู่ก็ปล่อยออกมา พอเจอ
อืม
อะไรแบบการจูบกันแบบนั้นซึ่ง นี่วิ่งกรี๊ดอีชีวินร้องไห้กรี๊ดกรี๊ดมันแบบ
<laughs>
มันเหมือนแบบเหมือนประสบความสำเร็จ กับซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้ว
อ่า